เส้นเลือดอุดตัน ป้องกันเส้นเลือดในสมองแตก คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าบางครั้งร่างกายเราส่งสัญญาณบางอย่าง แต่เรากลับมองข้ามไป เช่น ปวดหัวบ่อย แขนขาอ่อนแรง ชาเฉียบพลัน หรือพูดไม่ชัด หลายคนคิดว่าแค่พักผ่อนน้อย แต่จริงๆ แล้ว มันอาจเป็นสัญญาณเตือนของเส้นเลือดในสมอง ที่กำลังร้องขอให้เราช่วยค่ะ โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ ของผู้สูงอายุในประเทศไทย และยังเป็นสาเหตุหลักของอัมพฤกษ์อัมพาตที่ทำให้หลายคนสูญเสียความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน แต่ข่าวดีคือ โรคนี้ป้องกันได้ค่ะ เพียงเราเข้าใจต้นเหตุ รู้ทันสัญญาณ และปรับพฤติกรรมเล็กๆ ในแต่ละวัน ชีวิตของเราก็สามารถห่างไกลจากภาวะเส้นเลือดอุดตัน และเส้นเลือดในสมองแตกได้จริง เส้นเลือดอุดตันคืออะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร ลองจินตนาการว่า เส้นเลือดของเราคือท่อส่งน้ำหล่อเลี้ยงบ้านค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป ถ้าในท่อมีไขมัน เศษตะกอนหรือสนิมเกาะ น้ำก็จะไหลไม่สะดวกใช่ไหมคะ ในร่างกายก็เช่นกัน เมื่อไขมันในเลือดสูง ความดันสูง หรือมีน้ำตาลในเลือดมาก เลือดจะเริ่มหนืด เส้นเลือดแข็ง และเกิดลิ่มเลือดที่ไปอุดทางเดินเลือดได้ เมื่อเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เซลล์สมองก็จะขาดออกซิเจน และตายภายในไม่กี่นาที นั่นคือเหตุผลที่เรามักได้ยินคำว่า เส้นเลือดในสมองแตก หรืออุดตันค่ะ แต่สิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเลย หากเราดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ กินอย่างไรให้หลอดเลือดแข็งแรง คุณรู้ไหมคะว่า การอาหารทุกคำที่เรากิน ไม่ได้แค่เติมพลังให้ร่างกายเท่านั้น แต่มันยังส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของหลอดเลือดอีกด้วยค่ะ หลอดเลือดของเราเปรียบเหมือนท่อน้ำชีวิต ที่ส่งออกซิเจน และสารอาหารไปเลี้ยงอวัยวะทั่วร่างกาย แต่เมื่อเรากินอาหารที่ไขมันสูง หวานจัด เค็มเกินไป หรือผ่านการทอดบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้จะไปสะสมในผนังหลอดเลือดทีละนิด ทีละน้อย ทำให้หลอดเลือดแข็ง ตีบ และเกิดลิ่มเลือดที่อาจอุดตันในหัวใจหรือสมองได้ ดังนั้นหากอยากให้หลอดเลือดแข็งแรง เราต้องเปลี่ยนจานอาหารในแต่ละวันให้กลายเป็นยาธรรมชาติค่ะ หนึ่ง เพิ่มพลังผักผลไม้สีเขียวในทุกมื้อ ผักใบเขียว เช่น คะน้า ผักโขม บรอกโคลี และผักบุ้ง มีสารคลอโรฟิลล์และแมกนีเซียม ช่วยขยายหลอดเลือด ลดการอักเสบในผนังหลอดเลือด และลดความดันโลหิต นอกจากนี้ยังมีใยอาหารที่ช่วยดักจับไขมันส่วนเกิน ไม่ให้ไปสะสมในร่างกาย ผลไม้สดอย่างกล้วย ส้ม แอปเปิล หรือมะละกอ ช่วยเพิ่มโพแทสเซียม ซึ่งช่วยปรับสมดุลโซเดียม ลดความดัน และยังให้วิตามินซี ช่วยบำรุงผนังหลอดเลือดให้ยืดหยุ่นค่ะ ลองเพิ่มผักผลไม้ลงในทุกมื้อดูสิคะ แค่เริ่มจากจานเล็กๆ สุขภาพก็เปลี่ยนได้ใหญ่โตเลยค่ะ สอง เลือกไขมันดีจากปลา วัยเกษียณควรกินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง โดยเฉพาะ ปลาแซลมอน ปลาทู ปลาซาดีน เพราะปลาพวกนี้มีกรดไขมันโอเมก้า สาม ซึ่งช่วยลดไขมันเลว แอล ดี แอล และเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ในเลือด โอเมก้า สาม ยังช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือด และทำให้เลือดไม่ข้นเหนียวเกินไป ลดโอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตันในสมอง เคล็ดลับเล็กๆ ถ้าไม่สะดวกกินปลาทุกวัน อาจทานถั่ววอลนัท หรือเมล็ดแฟลกซีดก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีค่ะ สาม เติมโปรตีนดีจากถั่วและธัญพืช ถั่วอัลมอนด์ ถั่วเหลือง งาดำ ข้าวกล้อง หรือข้าวโอ๊ต ให้โปรตีนและไขมันดี ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด แถมยังมีวิตามินอ ี ที่ช่วยป้องกันการแข็งตัวของผนังหลอดเลือด การกินถั่ววันละกำหรือเล็กๆ ก็เหมือนกับให้ของขวัญเล็กๆ แก่หัวใจของเราทุกวันเลยค่ะ สี่ ลดศัตรูของหลอดเลือด ของทอด ของมัน อาหารแปรรูป และน้ำหวานจัด คือตัวการสำคัญที่ทำให้ไขมันในเลือดสูง และหลอดเลือดเสื่อมเร็ว ไขมันทรานส์จากเบเกอรี่ หรือครีมเทียม จะไปทำลายผนังหลอดเลือด น้ำตาลมากเกินไป จะทำให้เลือดข้น และเสี่ยงเบาหวาน เกลือและโซเดียมสูง จะทำให้ความดันเพิ่มขึ้น ลองเปลี่ยนจากน้ำอัดลมเป็นน้ำสมุนไพรเย็นๆ เช่น น้ำใบเตย น้ำตะไคร้ หรือน้ำมะนาว เปลี่ยนจากของทอดเป็นของต้ม นึ่ง หรืออบแทน เพียงเท่านี้ หลอดเลือดก็จะขอบคุณเราทันทีค่ะ ห้า ดื่มน้ำให้พอ หลอดเลือดไหลเวียนดี น้ำคือส่วนสำคัญของเลือดค่ะ เมื่อเราดื่มน้ำน้อย เลือดจะข้นเหนียวและไหลเวียนช้า ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น ผู้สูงอายุควรดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้ว โดยจิบทีละน้อยระหว่างวัน ไม่ต้องรอให้กระหาย จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดี และหลอดเลือดยืดหยุ่นขึ้น อย่าลืมดื่มน้ำก่อนนอนครึ่งแก้ว และหลังตื่นนอนอีกหนึ่งแก้วนะคะ ของเล็กๆ ที่ป้องกันโรคใหญ่ได้จริงๆ สุขภาพหลอดเลือดไม่ได้อยู่ที่อายุ แต่อยู่ที่สิ่งที่เรากินทุกวันค่ะ อาหารที่ดีไม่ใช่ของแพง แต่คือของธรรมดาที่เลือกด้วยใจ และใส่ใจสุขภาพ เพราะทุกคำที่เรากิน คือการดูแลหลอดเลือด สมอง และหัวใจในเวลาเดียวกัน เริ่มเปลี่ยนอาหารทำวันนี้ เพื่อให้หัวใจเต้นอย่างมีความสุขในทุกวันของชีวิต
การออกกำลังกาย กุญแจสำคัญในการป้องกันเส้นเลือดอุดตัน คุณเคยรู้ไหมคะว่า การไม่ขยับร่างกายเป็นเวลานานๆ อาจอันตรายยิ่งกว่าที่คิด เพราะเมื่อร่างกายไม่เคลื่อนไหว เลือดจะไหลเวียนช้าลง กล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือดก็ทำงานหนักขึ้น สุดท้ายแล้ว ลิ่มเลือดก็อาจเกิดขึ้นได้ง่าย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของภาวะเส้นเลือดอุดตันค่ะ แต่เพียงแค่เราขยับวันละนิด ก็สามารถช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้นได้จริงๆ ไม่ต้องถึงขั้นวิ่งมาราธอน หรือเข้าฟิตเนสหนักๆเหมือนวัยหนุ่มสาว เพียงแค่เลือกการเคลื่อนไหวที่เหมาะสมกับวัยของเราก็เพียงพอแล้วค่ะ การออกกำลังกายแบบเบา แต่ได้ผลจริง ผู้สูงอายุหลายท่านมักกังวลว่า ออกกำลังกายแล้วจะปวดเข่าจะหกล้ม แต่ในความเป็นจริงแล้ว มีการออกกำลังกายหลายรูปแบบที่ทั้งปลอดภัยและดีต่อหัวใจ เช่น เดินเร็ววันละ สามสิบ นาที แค่เดินในสวน ใต้ร่มไม้ หรือในบ้านเองก็ได้ค่ะ เดินให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย พอรู้สึกอุ่นๆ เหงื่อซึม จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดี และลดความดันโลหิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ รำมวยจีน หรือโยคะเบาๆ การรำมวยจีนช่วยฝึกการทรงตัว การหายใจ และทำให้เลือดไหลเวียนทั่วร่าง ส่วนโยคะช่วยยืดกล้ามเนื้อ ทำให้ข้อต่อยืดหยุ่น ทั้งสองอย่างนี้ยังช่วยให้จิตใจสงบ และลดความเครียดที่เป็นตัวการทำร้ายหลอดเลือดได้อีกด้วย ทำสวน ปลูกต้นไม้ หรือทำงานบ้านเบาๆ อย่ามองข้ามกิจกรรมเล็กๆเหล่านี้นะคะ เพราะมันคือการออกกำลังกายที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวัน ทั้งได้ขยับกล้ามเนื้อ ได้อยู่กับธรรมชาติ และได้ฝึกสมาธิไปพร้อมกัน ทำไมการออกกำลังกายถึงสำคัญต่อหลอดเลือด เวลาหัวใจเราเต้นแรงขึ้นขณะออกกำลังกาย เลือดจะถูกสูบฉีดไปทั่วร่างกายมากขึ้น หลอดเลือดจะขยายตัวเพื่อให้เลือดไหลผ่านได้ดีขึ้น ร่างกายก็จะหลั่งสารที่ช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือด ทำให้ผนังหลอดเลือดยืดหยุ่นและแข็งแรง นอกจากนี้การเคลื่อนไหวสม่ำเสมอยังช่วยลดระดับไขมันเลว แอล ดี แอล เพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ป้องกันการจับตัวของไขมันตามผนังหลอดเลือด และช่วยควบคุมน้ำหนัก ซึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ลดความเสี่ยงเส้นเลือดอุดตันได้มาก เริ่มยังไงดี ถ้ายังไม่เคยออกกำลังเลย เริ่มจากน้อยๆ แต่สม่ำเสมอค่ะ เช่นเดินวันละ สิบ นาทีในช่วงเช้า จากนั้นเพิ่มเป็น ยี่สิบ นาที แล้วขยับไปที่ สามสิบ นาที หากเดินไม่ไหว ให้ลองยืดกล้ามเนื้อเบาๆบนเก้าอี้ หรือใช้เวลาเปิดเพลงโปรด แล้วขยับตามจังหวะในบ้านก็ได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือ อย่าหยุดขยับ เพราะทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหว แม้เพียงเล็กน้อย เรากำลังเปิดทางให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้น อย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายด้วยหัวใจที่ยิ้มได้ การออกกำลังกายจะมีค่ามากที่สุด เมื่อทำด้วยความสุข อย่าทำเพราะถูกบังคับ แต่ให้ทำเพราะอยากเห็นตัวเองแข็งแรง อยากอยู่กับลูกหลานไปนานๆ อยากเดินเที่ยวไปวัด ไปตลาดด้วยสองเท้าของเราเอง ทุกเหงื่อที่ไหลออกไม่ใช่การลดน้ำหนัก แต่มันคือคำขอบคุณจากหัวใจที่ได้รับออกซิเจนเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ อย่าปล่อยให้คำว่าแก่แล้ว มาหยุดหัวใจของการขยับนะคะ เพราะตราบใดที่เรายังขยับ เราก็ยังมีชีวิตชีวาอยู่เสมอค่ะ ควบคุมอารมณ์ ลดความเครียด หลอดเลือดก็แข็งแรงขึ้นได้ ความเครียดเรื้อรังทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น และหลอดเลือดหดตัว ลองสังเกตดูสิคะ เวลาหงุดหงิดหรือโกรธ หน้าเราจะแดง ใจเต้นแรง นั่นคือสัญญาณว่าหลอดเลือดกำลังถูกบีบค่ะ การคลายเครียดไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ฟังเพลงเบาๆ เดินเล่นรับลมตอนเช้า นั่งสมาธิหรือสวดมนต์ พูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัว เสียงหัวเราะเพียงวันละนิด ก็ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว และลดความดันได้ค่ะ จำไว้นะคะ หัวใจที่สงบ คือยาที่ดีที่สุดของหลอดเลือด ตรวจสุขภาพประจำปี อย่ารอให้ป่วยก่อนค่อยดูแล หลายคนบอกว่า ฉันยังไม่เป็นอะไร ไม่ต้องไปตรวจหรอก แต่ในจริงๆ แล้ว โรคเส้นเลือดอุดตันมันมักเงียบค่ะ มันไม่เตือนจนกว่าจะสายเกินไป ดังนั้นการตรวจระดับไขมัน ความดัน และน้ำตาลในเลือดอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง คือเกราะป้องกันสำคัญที่สุด ถ้าค่าเริ่มสูง หมอก็จะช่วยวางแผนการดูแลก่อนที่โรคจะลุกลาม อย่ากลัวการตรวจสุขภาพ เพราะมันคือโอกาสทองในการรักษาชีวิตของเราค่ะ เส้นเลือดของเราคือทางเดินแห่งชีวิต เมื่อเราดูแลมันด้วยอาหารดีๆ อารมณ์ดีๆ และนิสัยดีๆ เราก็กำลังต่ออายุสมอง หัวใจและคุณภาพชีวิตไปพร้อมๆกัน สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ เริ่มวันนี้ กินดี ขยับตัว ยิ้มให้มากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่า ร่างกายของเราพร้อมตอบแทนความรักที่เรามอบให้เสมอ วันนี้คุณได้เริ่มดูแลเส้นเลือดของตัวเองแล้วหรือยังคะ